ครับ คู่ สีแบบนี้มีคู่ครับผม สีแบบนี้มี แก้แค้นสำเร็จครับ ท่านตั้งกล้องใหญ่เลย โอ้โห หาย เลียดบ่ คู่ สีแบบนี้มีคู่ครับผม สีแบบนี้มีคู่ฟ้าตีเอาคู่ไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมครับผม บ่ท่านได้เปิดชีพอยู่ล่ำละครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งละ พอสิตีเอาก้ามก็คือหัวแต่เที่ยงหัวแต่บ่ายโมงเนาะ การแล้วตัวหนึ่งครับ ใส่สี่โล โอ้โห อะไรเกือบขาดครึ่ง มันนี่มากับทั้งบ้านโคกกองคือเราครับผมหลังจากที่มาแก้มือเมื่อนั้น บ่ประสบผลสำเร็จครับรุด มีแต่รุดกับรุดครับ เลยตามมาแก้มือมื่อนี้ มื่อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะครับผม ตุลาคม มาลุ้นกันต่อครับผม โอ้สายแน่นครับ อุ้ย ไม่เรียกกัดเลยเปลี่ยน action อุ้ย กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดไม่โดน ไม่เอาไหม โอ้โห ไหลไปลอยเลยครับ มาเบิ่งห้อยเขียวนะครับ สัดๆเลยป๊อดคมครับ กาดบ่แตกกาดไป เงี่ยงเบ็ดทะลุขึ้นไปในอากาศพี่ ปลายเบ็ดเนาะทะลุขึ้นไปในอากาศ บ่แตกเลย เสียดายครับ ปลากำลังกัดดีๆได้เวลากัดเลยได้หาโมง หาโมงแล้วครับ เพิ่นมาใส่ด่างครับ อุ่น ช่วงล่างต่ำลงต่ำลง เสียดายเนาะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับผม หลังจากที่เพิ่นมาใส่ด่างเนาะ มีสองคนมาใส่ด่างเรือสองลำ เอาบักช่วงล่างทางลงทางลง ป่าแตกงี้ฮอดบ่กัดบัด วันเสาร์มาแก้มืออีกครับ มันมีครูมันอยู่ มา เจอกันใหม่วันเสาร์ครับ